กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีฮักแพง พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามสิเที่ยงแล้วพี่น้อง แต่ว่าพายุเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดคือฝนอยากตกพี่น้อง ตอนนี้สาวการ์ตูนกำลังเฮ็ดเมนูอันตามธรรมชาติพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันคืออิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เปิดมาก็น้ำมันจวดๆ พี่น้อง ทอดกะปูนาพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาแซ่บที่สุดเลยพี่น้อง
มันทอดดอกพี่น้อง คั่ว
คั่วเนาะ คั่ว ใส่รสดีพี่น้อง รสดีใส่น้ำก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย ก็เริ่มเชื่อมแล้วพี่น้อง
น้ำมันบ่พอ
พอดี คั่วเนาะ แล้วก็
ที่เอาเขาแล้ว
คั่วจิโป่มพี่น้อง กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา ต่อด้วยสิแกงหน่อไม้พี่น้อง ในหม้อครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ของแซ่บ
ผักยานั่งนี่มันจะบุญ บ่อยากฮ้อนบ่
สีเหลืองเลยพี่น้อง จะน้อยฮักเอาละ ทอดกะปูนาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้กินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง แกล้มแกงหน่อไม้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บ่เหลืองปานใดเนาะ
น้ำมันบ่หลาย
น้ำมันบ่หลายก็บ่เหลืองก็แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อยู่แล้วพี่น้อง แน่นอนเลยว่าแซ่บ ทอดกะปูนาเนาะพี่น้อง ของแซ่บอยู่แล้ว ใส่เห็ดขาวลงไปก่อน ยันเต็มอยู่หม้อ เพราะเครื่องเขาหลายอย่าง
จักยังไงเลย
เพราะมันสิมีเห็ดหูหนูนำพี่น้อง หมากบวบนำ เห็ดหูหนูพี่น้อง ตามด้วยเห็ดหูหนู ของแซ่บพี่น้อง ของนัวปลาแดก ผักกะแยงน้อยเฮามีแล้วบ่
ทันได้ล้าง มีอยู่ในถุง เก็บเอาซั่น บ่ทันล้าง ล้างบ่ยากหรอก จังหน่อย เหม็นเห็ดเด้ เห็ดตกไข่ไผ่ หลายโพดบ่จักกระเบือ
บ่หลายพอดี มันจังอร่อย มันจังแซ่บ ใส่กระเบือหลายจังแซ่บพี่น้อง แกงข้นๆ แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ตุ้ยโลดจังแซ่บ เครื่องเขาก็หลาย พอแห้งแล้วพี่น้องเนาะ จะได้ตามหมากบวบน้ำๆ แล้วหมากบวบ
บวบนำหลังหมู่ มันเปื่อยไปแล้วแหละ
เปื่อยไวคือหยังเนาะ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เครื่องเขาหลายอย่างมื้อนี้ จะมาตามด้วยผักกะแยงน้อยพี่น้อง หอมห่อยๆ เลย แมงโนก็หมดแล้ว
ว่าเบิดติล่ะ หันขาเขาเยอะแยะเนาะพี่น้อง ว่าเป็นงัวเบิดอยู่หันขายังเยอะแยะ
ตามด้วยหมักบวบพี่น้อง แกงร่วมมิตรอะไรพี่น้องมัน
เห็ดหูหนูเห็ดขาวหมากบวบพี่น้องเอ้ย เขาว่าเขาสิใส่ลำขมุกจักรับอิหยังดอกเขาแก่แล้วเขาคั้นเขาเลยบ่ใส่พี่น้อง ยกลงก็หอมบวบสุก หอมเด้อบวบนี่ บวบหอม โอเค พอเป็นนัว
ตามด้วยผักกระแยงน้อยพี่น้อง
พอ
นี่คือพอเลย
ใส่เบิดนี่ก็จะพอนะพี่น้อง
หอมไม่ห้อยเลยพี่น้องเตะดังเลยพี่น้อง
ลมก็งามที่ดัง ฮะยังเนาะบัดนี้ลูกไร เราได้ในปลูกไหมล่ะ
โอ้ยชั่วอยู่พี่น้อง
ใส่อันนั้นแล้ว
โอ้ยชั่วอยู่พี่น้อง แซ่บๆกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บมันกันนะพี่น้องเด้อมันสมองสบอน หอม หอมหอม
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้อง ไม่น้อยหน่อไม้เฮานี่ก็มีหลายอย่างพี่น้องใส่เห็ดหัวหนูเห็ดขาวพี่น้องหมักบวบผักกระแยงน้อยพี่น้องแล้วก็ ไฮไลท์คือทอดปูนา กับทอดจีรอพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องตอนเที่ยง แซ่บๆนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้สดร้อนๆ กินอยู่ในกินตะไคร้เลยพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีอีกรอบพี่น้องพบกับสองฟอน้องน้องโซ่คือกับพี่น้องกินข้าวแรงงั้นก็เที่ยงกันพี่น้องพูดผิด ว่าไม่พี่น้อง ว่าไม่แจงหน่อไม้แล้วก็ ขัว จีรอแล้วก็ ทอดกับปูนาพี่น้อง มีแต่น่าแซ่บๆพี่น้อง อาหารทำตามธรรมชาติพี่น้อง ปูนา ผักบุ้งพี่น้อง กินครับ หอนเลย กินก่อน กินก่อน เช้าก็ตื่น ย่างไปเบิ่งดู
สิเบิ่งให้เป็นหยังเนาะพี่น้อง กะส่งแซ่บอยู่ดอก
ขึ้นมา มา
นั่งรถหาแล้ว บ่ต้องติง อย่าติงยึกยัก อย่ายึกยักโลดเนาะพี่น้องเนาะ สั่งว่าอย่ายึกยัก
อันนี้คือหยัง หวานตะมู
หวานตะมูพี่น้อง
หวานตะมู
สบายดีพี่น้อง แซ่บๆ ตอนเที่ยงพี่น้อง แกงหน่อไม้มื้อคือเก่าคือเดิม อาหารหลักบ้านเฮา
ตัวแซ่บคือพี่น้อง ไฮไลท์ ทอดปูนา
ทอดกับปูนา
บ่วงก่อน พอจงมันผักคือบ่ไป ผักบ่บุญ ยุบบ่ได้ ชดครับเนี่ย
มันตอนใหญ่
เนาะ แม่น ตัวใหญ่โพด
นี่แล้วอันใหญ่ๆ หน่อไม้เฮาบ่ได้หามื้อนี้ดอกนะ เฮาไปหาเห็ดแล้ว เฮาลงห้วย เฮาเห็นแต่บ้านน่ะ เอามาแต่บ้าน จมว่า
ตัวจะเย็นไปฮ้อนก่อน
มันฮ้อนเย็นก่อน เฮาก็บ่ถือไงก็
บ่เล่นมุกฮู้อยู่ บ่ชวนฮ้อนไปเย็นก่อนใช่ปะ ชวนฮ้อนไปเย็นก่อน เอ้า เห็นตลกแล้วบัด
หอมเลยหวาน เฮาไปเฮาบ่ค่อยซับมาเนาะ
และครับ เจ้าปอแล้วยังเอาแต่ น้ำหมัก กลิ่นมันหอม มันแก้นิ่มท้อง เคยว่าเนาะ มันเป็นหวาน
หวาน
มันเย็นจ่อยๆ เนาะ แก้นิ่มท้องเหรอ เนาะ เย็นท้องว่าๆ ก็ หวานอยู่ตามห้วยพี่น้อง ละลาย ตามป่าก็มี โคกก็มีอยู่
ป่าดงก็มี ที่รอค่ะ
ขุดมาใหม่ๆ นี่ก็ขุดมาใหม่ๆ กันพี่น้อง ของเช้ากำลังน้ำโชค แซ่บเลย มัน
โรงงานผลิตเกลือ
มันเลยเนาะ
โรงงานผลิตเกลือกองอยู่นี่เว้ย มันอร่อยขนาดนั้น หักมันคือตัวเลย
แม่น
หอม
ปลาแล้วกิน
ปลาเขาไปแล้ว
มื้อจะกินผักบุ้ง
นั่นกิน ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องห่วง เห็ดขาวเฮาก็มี เห็ดหูหนูเฮาก็ได้
เห็ดหูหนูเฮาบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เอาที่ต้นไม้ธรรมชาติล้วนๆ เลย
บุน้อย
เรียกว่าลูกชายจนลูกชายตื่น อยู่บ่ได้เอาผักกินเขาก่อน
ได้คือเก่า กินแกงหน่อไม้มื้อใด เขาขายบ่ดี กินแต่หน่อไม้
กินนี่คู่เลย หมด
กินเลย มันกูเดือดเลยเนาะ แซ่บหมูก็แซ่บ มันคือซื่อๆ อยู่ คือว่าปากกูติ
แซ่บพี่น้อง เฝ้าไปสิเว้าเนาะพี่น้อง
ติดคอตาย โคโล
เขาลำปาก
เป็นคือจังเฮาแกะเลยแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย
โอ้ แกงหน่อไม้แซ่บเลย ดูก่อน ขีดอันนี้
ขีดตั้ง
ขีดตั้ง เอาตั้งไว้จ้ะ ตัวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่อน้องนำโชคเลยเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี